เออขาเนี่ย
โอ้โห
7 นาทีมันจะขึ้น รับรองไม่มี
ครับผมขณะนี้ก็เป็นขบวน 428 นะครับกำลังจะผ่านไป ทรัพยากร <laughs> พยากรณ์วันนี้ฝนตกหนักมาก โอ้ คาดว่าท่าช้าง จะตกแรงเรื่อยๆนะครับ <laughs> เอาละ เอาละ นี่ก็เป็นเครื่องกั้นแทร็คไฟตอนนะ อ๋อมาละ